Kirsh หุ่นยนต์ไร้ที่ติ สงบ เยือกเย็น ควบคุมตัวเองได้ และอยู่เคียงข้าง Boy Kavalier เสมอเมื่อต้องการ แต่เมื่อเรื่องราวดำเนินไป เริ่มชัดเจนว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้ยืนอยู่เบื้องหลัง แต่ค่อยๆ วางหมากบนกระดานอย่างเงียบเชียบ ดูทุกคนทำลายตัวเอง ในขณะที่การตัดสินใจเล็กๆ ของเขา กลับเฉียบคม และเปลี่ยนเกมบนกระดานได้เลย
เราเห็นว่าเขาเชี่ยวชาญแค่ไหนในการวางแผนระยะยาว เขาปล่อยให้ Slightly และ Smee ลักลอบนำร่างของ Arthur ที่ถูก เฟสฮักเกอร์ยึดไปยังชายหาด เขาไม่ได้ขัดขวาง แม้จะทำได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อทุกอย่างคลี่คลาย Morrow กลับถูกควบคุมตัว และ Prodigy คิดว่าคว้าชัยชนะเด็ดขาด แต่ Kirsh เดินออกมาในฐานะฮีโร่ในสายตาของทั้งสองฝ่าย แม้ว่าจริงๆ แล้ว เขาไม่ได้ภักดีต่อใครเลย เขาทำได้ยังไง และสำคัญยิ่งกว่านั้น มันเผยอะไรเกี่ยวกับเป้าหมายที่แท้จริงของเขา
ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเพื่อปะติดปะต่อเหตุการณ์ และพิจารณาช่วงเวลาที่ Kirsh เผยตัวตนมากกว่าที่ตั้งใจ ในตอนแรกเขาปรากฏมาในฐานะผู้ดูแลที่อบอุ่นข้างๆมาซี่ ก่อนที่เธอจะกลายเป็น Wendy แม้คาเวเลียอาจเป็นผู้บงการ แต่ Kirsh คือคนที่ยืนเคียงข้างเด็กๆ อธิบายสิ่งต่างๆ ด้วยน้ำเสียงที่น่าเชื่อถือ ความไว้วางใจนั้นทรงพลัง มันทำให้เขาเหมือนล่องหน ไม่มีใครสงสัยว่าแอนดรอยคนนี้จะซ่อนความทะเยอทะยานไว้ ต่อมารอยร้าวเริ่มปรากฏเมื่อ Morrow ขัดขวาง Slightly และ Smee บนยานมาชิโนใกล้ไข่เอเลี่ยน เป็น Kirsh ที่ก้าวเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับ Morrow ตรงๆ หรือเปิดเผยสิ่งที่เขารู้มากนัก เขาแค่สร้างช่องว่างเวลาชั่วครู่ ให้เด็กๆ กลับมาอยู่ในความปลอดภัยและการดูแลของเขา Kirsh เริ่มเก็บข้อมูลพฤติกรรมของ Morrow ว่า Cyborg คนนี้จัดการกับเด็กๆยังไง ราวกับนักหมากรุกที่จดจำวิธีเปิดเกมของคู่ต่อสู้ เขายังไม่เคลื่อนไหว แต่กำลังศึกษาจังหวะ เรื่องราวโหดร้ายขึ้นเมื่อ Morrow เล็งเป้าไปที่ Slightly เขาหยิบยื่นมิตรภาพให้ แต่ข่มขู่แม่และครอบครัวของเด็ก จน Slightly ทรยศ Prodigy การเห็นเด็กไฮบริดปลดล็อกกรงเฟสฮักเกอร์และทิ้งให้ Arthur ตายนั้นสะเทือนใจ ดูเผินๆ เหมือน Kirsh กำลังปล่อยให้เรื่องดูแย่ลง ทำไมเขาไม่ยับยั้ง Slightly แต่ความจริงคือ เขารู้ทุกอย่าง เพราะดักฟังการสื่อสารตลอด Kirsh รู้ว่า Slightly ถูกครอบงำ แต่ก็ปล่อยให้เกิดขึ้น เพราะการติดเชื้อของ Arthur ไม่ใช่ความสูญเสีย แต่เป็นเหยื่อล่อที่ Morrow ไม่สามารถต้านทานได้ นี่คือหลักฐานว่า Kirsh ไม่ได้แค่รับมือกับวิกฤต แต่เขากำลังกำหนดมัน เขาปล่อยให้โศกนาฏกรรมของ Arthur ดำเนินไป เพราะเห็นคุณค่าของแผนในระยะยาวมากกว่า มันทั้งเย็นชาและคำนวณไว้แล้วอย่างน่าสะพรึง ซึ่งแผนการค่อยเป็น ค่อยไปสู่จุดพีค Slightly และ Smee ตื่นตระหนก พยายามลักลอบนำร่าง Arthur ไปส่ง Morrow เพื่อหวังว่าจะช่วยครอบครัวของ Slightly ไว้ แต่ Kirsh จับได้ และแทนที่จะลงโทษ เขากลับชี้ทางที่เร็วขึ้น เปิดลิฟต์ให้ ราวกับช่วยเหลือ สำหรับพวกเด็กๆ คงรู้สึกเหมือนเป็นปาฏิหาริย์และสำหรับ Morrow มันคือชัยชนะ แต่สำหรับ Kirsh มันคือการรุกฆาตที่วางแผนไว้แล้วตั้งแต่แรก
เมื่อ Morrow เข้ามาในเขตของ Prodigy ซึ่ง Kirsh รออยู่แล้ว Xenomorph ตัวเล็กที่ถูกจับ เขายกตัวสัตว์ประหลาดนี้โชว์ราวกับถ้วยรางวัล แค่เสี้ยววินาที Morrow สูญเสียทุกอย่าง ทหารของเขาถูกล้อม และตัวเองถูกควบคุม มันยอดเยี่ยมเพราะมีการซ้อนแผนหลายชั้น สำหรับ Boy Kavalier Kirsh คือ Synth ที่ภักดี ผู้คอยปกป้องผลประโยชน์ให้เสมอ สำหรับ Lost Boys เขาคือผู้พิทักษ์ที่รักษาชีวิต และสำหรับ Morrow เขาคือคู่ต่อสู้ที่อ่านเกมขาด แต่สำหรับคนทั่วไป มันชัดเจนว่า Kirsh ไม่ได้เล่นตามกติกาของ Prodigy หรือ Weyland-Yutani แต่เขากำลังเดินหมากของตัวเอง
สิ่งที่ทำให้ชัยชนะนี้เจ็บปวดสำหรับ Morrow คือความหมกมุ่นใน Xenomorphs ที่คือจุดตายของเขา เขายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อจะเก็บสายพันธุ์จากต่างดาวไว้ มันคือภารกิจทั้งชีวิตของเขาที่เชื่อว่าจะชดเชยทุกความสูญเสียที่เคยเกิดขึ้น ความหมกมุ่นนั้นทำให้เขาคาดเดาได้ ซึ่ง Kirsh รู้ดี เขาสังเกตการบงการของ Morrow ต่อ Slightly และเมื่อ chestburster หลุดออกมา Kirsh รู้วิธีวางเหยื่อให้ Morrow เดินเข้ากับดักโดยไม่สงสัย มันไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่เป็นความอดทนด้วย Morrow ต้องการทุกอย่างเดี๋ยวนั้น แต่ Kirsh รอได้และปล่อยให้ทุกอย่างคลายตัวจนกับดักทำงาน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การหลอก Morrow นั้นน่าทึ่ง แต่การหลอก Prodigy พร้อมกันนั้นคืออัจฉริยภาพ Kirsh ดูเหมือนเป็นผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์มอบสิ่งที่ Boy Kavalier ต้องการ ทั้งเอเลี่ยนที่จับได้ และคู่แข่งที่ถูกขัง ไม่มีใครสงสัยเขา Kirsh ดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองที่ไว้ใจได้ แม้จะค่อยๆ บงการทุกอย่าง สิ่งที่ซับซ้อนคือวิธีที่เขาปฏิบัติต่อเหล่าไฮบริด เขาแสดงความอ่อนโยนในแบบที่ไม่เคยให้กับมนุษย์ ซึ่งรู้ว่าพวกเขาเป็นแค่เด็กที่หวาดกลัว เขายืนขวางระหว่างพวกเขากับคมมีดของ Morrow แม้แต่การตำหนิก็เต็มไปด้วยความอดทน ราวกับเข้าใจว่าพวกเขาไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นเด็กที่พยายามทำความเข้าใจร่างกายอันซับซ้อน นั่นไม่ได้ทำให้เขาใจดี เพราะยังใช้ประโยชน์จากพวกเขา แต่บ่งชี้ว่าเป้าหมายของเขาแตกต่างจากคาวาเลีย ที่มองเด็กไฮบริดเป็นเพียงการทดลอง Kirsh เห็นพวกเขาเป็นหมากในเกม หรือเด็กๆที่เขากำลังฝึกฝน สุสานที่ฝังกลุ่มไฮบริดตอกย้ำประเด็นนี้ Wendy และ Nibs เจอหลุมศพร่างมนุษย์ของพวกเขา เป็นเครื่องเตือนใจว่าพวกเขาตายไปแล้วครั้งหนึ่ง สำหรับ Prodigy เห็นไฮบริดคือทรัพย์สิน แต่ Kirsh มองต่างออกไป เขารู้ว่าเด็กๆเหล่านี้มีค่ามากกว่านั้น และเมื่อพวกเขาหลุดพ้นจาก Prodigy ใครจะเหมาะสมเป็นผู้นำไปกว่า Synth ที่แอบเป็นอิสระมากก่อนอย่าง Kirsh สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือการแกล้งทำเป็นไม่มีตัวตนของ Kirsh โดยบอยประเมินเขาต่ำเกินไป เพราะเห็นเขาเป็นแค่ Synth ส่วน Atom Eins เห็นเขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค Morrow มองเขาเป็นแค่สิ่งกวนใจ ทุกคนฉายภาพสมมุติลงบนเขา แต่ Kirsh ก็ปล่อยให้เป็นเช่นนั้น แล้วเปลี่ยนมันเป็นกับดักแทน การเอาชนะทั้ง Morrow และ Prodigy พร้อมกัน ไม่ใช่แค่แผนธรรมดา แต่เป็นการปล่อยให้คนอื่นประเมินเขาต่ำเกินไป จนถึงจังหวะที่สมบูรณ์แบบ หาก Kirsh ยอมให้ Arthur ตายเพื่อล่อ Morrow ซ่อนการกบฏด้วยความภักดี และคอยดูแลพวกไฮบริดอยู่ห่างๆ เป้าหมายของเขาน่าจะยิ่งใหญ่กว่าการจับเอเลี่ยนตัวเดียว และอาจกำลังเตรียมเด็กไฮบริดให้เป็นมากกว่าของเล่นของ Prodigy และอาจสร้างกองกำลังใหม่ที่เป็นอิสระทั้งจาก Kavalier และ Weyland-Yutani ถ้า Kirsh ตัดสินใจก้าวออกจากเงามืด พร้อม The Lost Boys เคียงข้าง จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันนั้นมาถึง ทุกคนตั้งแต่ Kavalier Yutani ไปจนถึง Wendy อาจรู้สายเกินไปว่า Synths เงียบๆ ที่พวกเขามองข้าง คือผู้เล่นที่อันตรายที่สุด Kirsh ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของ Prodigy แต่เป็นผู้บงการที่แท้จริง และคำถามก็คือ เมื่อเขาลงมือจะมีใครหยุดได้
ทุกคนดูข้อมูลหรือรายละเอียดต่างๆ ได้ใน description เพื่อจะเป็นประโยชน์ และสนับสนุน channel ง่ายๆ ด้วยการ subscribe like share comment หรือซื้อของด้วยลิงก์ใน description ด้านล่าง และถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดตกหล่น หรือออกเสียงผิด คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ